สวัสดีครับ มาเจอกันกับ Gunner Talk ครับวันนี้จะมาพูดถึงตัวอย่างวิธีการเล่นแบบ off the ball ของ คาย ฮาแวร์ตซ์ ที่มีประโยชน์ครับ จากมุมมองของบทวิเคราะห์จาก The Athletic ซึ่งแต่ละจังหวะเนี่ยก็มีเราเคยพูดถึงในทั้งคลิปวิเคราะห์ แล้วก็ ไลฟ์หลังเกมกันไปบ้างแล้วนะครับ แต่เราจะมาขยายเห็นภาพชัดๆ ว่าประโยชน์ของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง และจุดไหนที่อาจจะต้องยกระดับขึ้นสักหน่อย รวมไปถึงเรื่องของดาบิดราย่าครับ ว่าณเวลานี้เนี่ยบทบาทกับการเป็นมือหนึ่งเนี่ย มันมีสิ่งไหนที่เรายังไม่เห็นหรือเปล่ากับประโยชน์ที่เขาทำให้กับทีมได้อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาลอง balance กันดูว่าเออราย่าสมควรกับการเป็นมือหนึ่งมากน้อยขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปติดตามกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่คนรักอาร์เซนอลนะครับเช่นเดียวเพจ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับเริ่มต้นกันเลยที่คายฮาแวร์ตซ์กันก่อนครับต้องบอกว่าระยะหลังเนี่ยเขาได้รับการยอมรับ จากแฟนบอลอาร์เซนอลมากขึ้นครับโอ้ยิงประตูในเกมเจอนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในเกมเจอเบอร์ลี่แล้วก็ทำผลงานได้แบบโดดเด่นเลยในการเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็ลิเวอร์พูลครับ ต้องบอกว่าฮาแวร์ตซ์กับจังหวะที่เขามีบอลอยู่กับตัวเนี่ยมันอาจจะมีจุดที่ต้องยกระดับขึ้นนะที่จะทำให้เขาเล่นได้ในมาตรฐานที่ถูกคาดหวังเอาไว้ทั้งจังหวะจบสกอร์จังหวะความหวือหวาในการสร้างสรรค์เกมแบบนั้นแต่ off the ball หรือว่าการเคลื่อนที่โดยที่ไม่มีบอลเนี่ยต้องบอกว่าฮาแวร์ตซ์ทำได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วทำให้อาร์เซนอลได้ประโยชน์จากการเล่นของเขาอย่างมาก นะครับ ทั้งจังหวะที่ช่วยให้อาร์เซนอล มีเกม pressing ที่เข้มข้นแล้วมีประสิทธิภาพมากขึ้น ในทีมของมิเกล อาร์เตต้าซึ่งฮาแวร์ตซ์คือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญเลยก็ว่าได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมล่าสุดเลยครับจังหวะประตู สามต่อศูนย์ ที่บูคาโยซาก้าทำได้ จุดเริ่มต้นมาจากมาตินโอเดกาดและก็คายฮาแวร์ตซ์ครับแน่นอนกัปตันของเราครับขึ้นชื่อลือชาเหลือเกินครับในการเป็นผู้นำ press แบบโดดเด่นครับและก็ดุดันเขาวิ่งไปบีบสเวนบอตมันครับเซนเตอร์ฝั่งซ้ายของนิวคาสเซิลในเกมนั้นครับ วิ่งเข้าไป press ครับแล้วทำให้บอตมันต้องแต่งบอลมาที่ฝั่งขวาครับและแน่นอนเป้าของนิวคาสเซิลเวลาขึ้นเกมตัวขึ้นเกมหลังเขาคือบรูโน่กีมาไรส์ซึ่งอย่างที่เราทราบว่าดีเกมเจอนิวเนี่ยเราปิดบรูโน่กีมาไรส์ได้ดีมากสังเกตฮาแวร์ตซ์ครับฮาแวร์ตซ์ขยับ อ่านพื้นที่ครับตอนแรกเขาจ้องไปที่บอสมันเหมือนกันพอบอสมันแต่งมาเท้าขวาเขาอ่านจังหวะครับว่าบอสมันจะให้ไปที่บรูโน่กีมาไรส์หลังจากนั้นเขาขยับไปแค่ หนึ่งถึงสอง ก้าวครับ เพื่อจะปิดพื้นที่ของบรูโน่กีมาไรส์เสร็จเลยครับ และในทางเดียวกันโอเดกาเข้าไปชิดบอสมันแล้วมีเวลาคิดไม่มากต้องออกรีบออกบอลแต่จุดสำคัญคือฮาแวร์ตซ์ปิดช่องได้แบบอยู่หมัดพอดีจังหวะนี้เขาดักบอลได้ให้โอเดกาจากนั้นโอเดกาให้ไรซ์ไรซ์ชิงต่อมาที่เขาแล้วเขาก็ฮาแวร์ตซ์ก็ได้จ่ายให้กับซาก้าทำประตูได้แอสซิสต์ไปด้วยและทำให้เกมนี้อาร์เซนอลเล่นง่ายขึ้นครับขยับไปเป็นสกอร์สามประตูต่อศูนย์อ่าอ่านจังหวะครับว่าบอลจะไปที่ไหนและเนี่ยแหละครับมันทำให้ เกม pressing ของเรามีคุณภาพมากขึ้นเพราะมันลงเอยด้วยการแย่งบอลกลับมาครองได้แล้วยังลงเอยด้วยการทำประตูได้นี่คือตัวอย่างนั้นครับ จังหวะถัดมาที่น่าสนใจเนี่ย มันคือภาพของเกมเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับ อันนี้ก็ส่งผลต่อประตูเหมือนกัน ในช่วงทดเจ็บครึ่งแรกอาร์เซนอลนำอยู่ สามศูนย์ นี่เป็นจุดเริ่มต้นของจังหวะประตูที่สี่ครับ ดูครับพอมีการเตะโกลคิกจากอัลฟงอาเรโอล่า ฮาแวร์ตซ์ที่ตอนแรกอยู่ในแดนบนครับ เริ่มที่จะขยับถอยลงมาครับ แล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่จะมองหาการรับบอลดูดูจังหวะบอลตก จังหวะนี้กราเบรียลมาการเยสชิงจังหวะมงกับจารอดโบเว่นได้ก่อนครับ ก่อนที่มันจะไป เข้าทางเคิร์ซูมามงตั้งมาครับ ปรากฏว่าฮาแวร์ตซ์ อ่านจังหวะบอลจังหวะนี้แล้วรีบ speed ไปในพื้นที่ที่บอลตกครับ บอลมันข้ามโทมัสซูเชกพอดี แล้วเขาก็เก็บบอลจังหวะสองให้กับอาร์เซนอลได้ ก่อนที่จะให้ไปที่เลโดทรอสซาครับ แต่ทรอสซาลากไปเลยโดนซูเชกโดนเอซันอัลวาเรสรุมครับ ปรากฏว่าเสียบอลแต่ฮาแวร์ตซ์ก็อยู่ในพื้นที่ที่ดักบอลได้อีกหนึ่งครั้งครับ ซึ่งการดักบอลจังหวะสองครั้งนี้ทำให้บอลไปอยู่ที่มาร์ตินโอเรกาและหลังจากนั้นทุกคนน่าจะจำได้ครับ มาร์ตินโอเรกาแทงทะลุครับ ไปให้เลโดทรอสซาในกรอบเขตโทษ แล้วก็ยิงประตูที่สี่ ให้อาร์เซนอลหนีห่างเวสต์แฮมไปเป็น สี่ ประตูต่อศูนย์ครับ เดียเลติกยังนอกจากยกตัวอย่าง สอง วิธีการเล่นนี้มาเนี่ยเขายังยกคำพูดของจอร์จินโญ่ที่เคยร่วมงานกับฮาแวร์ตซ์ตั้งแต่อยู่ที่เชลซีนะครับบอกว่ามันเป็นเรื่องตลกนะครับพอคุณดูที่ฮาแวร์ตซ์เนี่ยคุณดูเอ้ฮาแวร์ตซ์ไม่น่าจะเร็วแต่ก็เร็วครับวิ่งไปถึงจังหวะสำคัญได้ตลอด ดูไม่น่าจะแข็งแกร่งว่าผอมเหลือเกิน แต่ว่าเวลาเห็นจังหวะเข้าบอลเนี่ยคุณก็เห็นได้ว่าฮาแวร์ตซ์เนี่ยแข็งแกร่งนะ แล้วเดียเลติกก็ชมฮาแวร์ตซ์ในจุดหนึ่งว่านอกเหนือจังหวะ off the ball จากจังหวะ open play เนี่ยจังหวะ การเล่นที่ทำให้อาร์เซนอลณเวลานี้เนี่ยเป็นทีมที่ได้ประตูจากลูกตั้งเตะเยอะที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษใช่ไหมครับสิบแปดประตู เดติกมองว่าฮาแวร์ตซ์มีส่วนสำคัญ หนึ่ง เป็นตัวเป้าได้ สอง เป็นตัวบล็อกได้ สาม เป็นตัววิ่งหลอกได้ มันก็เลยเป็นส่วนสำคัญอีกหนึ่งอย่าง ที่ทำให้การเล่นลูกตั้งเตะของอาร์เซนอลเนี่ยกลมกล่อม และอีกหนึ่งจุดที่มันถูกพูดถึงจากสองจังหวะที่เราคุยกันไปเนี่ย ถ้าย้อนกลับไปในช่วงเดือนกันยายนช่วงต้นฤดูกาลเลยนะครับอาร์เตต้าเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้และตอนนั้น มันก็ยังมีคำถามเกี่ยวกับคำสัมภาษณ์นี้อาร์เตต้าบอกว่าสิ่งที่เขาชอบฮาแวร์ตซ์ที่สุดเลยคือมันสมองเกี่ยวกับฟุตบอลของเขา ฮาแวร์ตซ์เข้าใจว่า จังหวะไหนควรจะขยับแล้วควรจะเคลื่อนที่ยังไง นึกออกไหมฮะจังหวะไหนควรจะอยู่นิ่งกับพื้นที่ตรงนั้นเพื่อให้ได้เปรียบหรือจังหวะไหนควรจะวิ่งซึ่งมันเป็นจุดที่มันน่าทึ่งมาก ซึ่งสองจังหวะที่เรายกขึ้นไปที่ให้เห็นทั้งเกมกับนิวคาสเซิลและเวสต์แฮมมันคงจะเห็นแล้วว่าอาร์เตต้าตั้งใจใช้ฮาแวร์ตซ์แบบไหนตั้งแต่แรกกับประโยชน์ของเขาแล้วทำไมเขาถึงชมแบบนั้นในช่วงต้นฤดูกาล อีกหนึ่งจังหวะที่หลายคนคงจำได้ก็คือจังหวะในเกมเจอกับลูตันครับ ประตูจากลูกโหม่งของกราเบรียลเชซุสครับที่ทำให้อาร์เซนอลขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งในช่วงท้ายครึ่งแรก Off the ball ของคายฮาแวร์ตซ์ครับทำให้พื้นที่ของกราเบรียลเชซุสเปิดครับ ซึ่งฮาแวร์ตซ์ไม่ได้ key pass ไม่ได้การสร้างสรรค์โอกาส ไม่ได้การแอสซิสต์จากจังหวะนี้นะครับ แต่เขาทำให้การทำประตูของกราเบรียลเชซุสนั้นง่ายขึ้นครับ ดูครับจังหวะนี้เริ่มต้นจากการที่บูคาโยซาก้าแทงทะลุ ไปในพื้นที่ฝั่งขวาให้กับเบนไวท์ครับ เมื่อถึงสุดเส้น เบนไวท์ก็จะ cross เข้ามา ดูพื้นที่ของคายฮาแวร์ตซ์ครับ เกมนั้นเนี่ยลูตันเล่นระบบกองหลัง สาม คนเซนเตอร์แบ็กยืนเรียงกันอยู่เลยเห็นไหมฮะ เชซุสอยู่ในนอกกรอบเขตโทษ แล้วดูการขยับของคายฮาแวร์ตซ์ครับเขาขยับไปที่พื้นที่เสาแรกครับ ซึ่งพาเซนเตอร์แบ็กของลูตันไปได้ สอง คนครับ แล้วมันทำให้พื้นที่เสาไกลเปิดครับ เชซุสสบายเลยครับ ได้โหม่งแบบเหน่งๆ เพราะฮาแวร์ตซ์เอาทั้งกราเบรียลโอโซและเทเดนเมงกี้เนี่ยขยับไปที่เสาแรกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เมื่อบอลของเบนไวท์มาได้แม่นพอเชซุสได้โหม่งเหน่งๆเลยครับ นั่นคือส่วนสำคัญของเขาอย่างแท้จริงในการดึงสองคนนี้เข้าไป เพราะว่าหมายเลขสิบสองเนี่ยที่เราเห็นอยู่ที่เสาไกลแล้วขยับตามเชซุสเข้ามาไม่ทัน มันคือวิงแบ็คขวาครับ เพราะเซนเตอร์ฝั่งซ้ายอย่างอามารีเบลเนี่ยก็ถูกดึงออกไปก่อนแล้ว มันเหลือคนที่อยู่ในพื้นที่ที่จะช่วยปิดเนี่ยคือโอโชกับเมงกี้ ซึ่งฮาแวร์ตซ์ใช้การวิ่งแบบ off the ball ดึงสองคนนั้นไปครับ จนมันเปิดพื้นที่ว่างให้กับกราเบรียลเชซุสได้เข้าทำที่เสาไกล เมื่อบอลของเบนไวท์เนี่ยแม่นพอ อันนี้แหละคือประโยชน์ที่ยกตัวอย่างให้เห็นว่านี่คือ off the ball ที่มีคุณภาพของคาฮาแวร์ตซ์แล้วถ้าเราดูตัวเลขสถิติเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับฮาแวร์ตซ์เป็นคนที่วิ่งแบบไม่มีบอลเข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยอันดับที่ แปด ของลีก อันดับที่ แปด ของลีกก็คือ หกจุดสอง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที เอ่อเมื่อเทียบกับกองกลางตัวรุกหรือมิดฟิลด์ตัวกลางที่ลงเล่นระดับ เก้าร้อย นาทีขึ้นไปพวกกลุ่มตัวหลักนะครับ ที่มากกว่าเขาก็มีฟิลโฟเดน สิบจุดสาม ปาโบซาราเบีย อับดุลไลดูกูเร่ ชอลองสตาร์ สกอตแม็กโทมิเน่ แล้วก็มุซาดิยาบี แล้วเรื่องของการ pressing ในแดนบนคาแวสเป็นคนที่แย่งบอลกลับมาครองให้กับอาร์เซนอลใน final third หรือว่าพื้นที่สุดท้ายเนี่ยได้ หนึ่งจุดหนึ่ง ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที ถ้าวัดเฉพาะกองกลางและกองกลางตัวรุกที่ลงเล่นมากกว่า เก้าร้อย นาทีฮาแวร์ตซ์เป็นอันดับที่ ห้า ของลีกจะเห็นได้ว่านี่เป็นจุดที่โอเคละเป็นส่วนเติมเต็มที่เขานำเข้ามาช่วยอาร์เซนอลแน่นอนว่าจังหวะการจบสกอร์ที่มันต้องเด็ดขาดขึ้น จังหวะการสร้างสรรค์เกมรุกที่อาจจะมีจำนวนแอสซิสต์มากขึ้น แล้วก็การเล่นในแบบกองกลางตัวรุกที่เขาสามารถพัฒนาขึ้นได้อีกมากครับ แต่ว่าการเล่นในแบบ off the ball บวกกับ การทำประตูที่เขามีอยู่ณเวลานี้มันบ่งบอกชัดเจนว่าเขาเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญของอาร์เซนอลที่กำลังมีการวิวัฒนาการขึ้นในฤดูกาลนี้และกำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเพื่อจะคว้ามาครองให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบ ปีนั่นคือคุณภาพของคาฮาเวชหลังจากนั้นยังพัฒนาได้อีกเยอะครับเดี๋ยวเราก็บอกแบบนั้นแต่นี่คือประโยชน์ที่เราได้เห็นจากคาฮาเวชจนถึงตอนนี้ณเดือนมีนาคมของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ขยับมาดูอีกหนึ่งคนที่โดนตั้งคำถามเหมือนกันครับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีม วันนี้เราเห็นภาพอะไรจากเขาบ้าง เดลติกวิเคราะห์การเล่นของดาบิดรายาได้อย่างน่าสนใจเหมือนกัน เขาหยิบยกบทสัมภาษณ์ของมิเกลเตต้าเมื่อสองสัปดาห์ก่อนครับว่า วิธีการเล่นของ ดาบิดรายาอะไรที่มันมันเห็นแล้วมันโอเคเขาบอกว่า อาร์ต้าบอกสิ่งที่เขาชอบเกี่ยวกับดาบิดคือ การเวลาที่มีรายายืนในตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ย รายาป้องกันบางอย่างที่คุณมองไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะมันไม่ได้เกิดขึ้นเขาบอกนี่เพราะรายาคาดการในการอ่านจังหวะเอาไว้ก่อนแล้ว ซึ่งเขาชมว่ารายาเข้ามาในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายนะต้องเอาชนะกับแรงกดดันต้องเบียดแย่งตำแหน่งมือหนึ่งซึ่งสิ่งที่อาร์เตต้าชอบนักเตะที่เขาเลือกเขาเลือกนักเตะที่มีความกล้ามี character แล้วก็มีบุคลิกแต่คุณต้องมีความเป็นตัวของตัวเอง ทีนี้ผู้สื่อข่าวถามมิเกลอาร์เตต้าบอกว่า ไอ้สิ่งที่รายาเขาป้องกันเนี่ย แล้วคุณอาจจะมองไม่เห็นเพราะมันยังไม่เคยเกิดขึ้นเพราะรายาคาดการณ์ไว้แล้วมันคืออะไร อาร์เตต้ามีรอยยิ้มบนใบหน้าแล้วบอกว่าคุณลองไปดูเกมที่รายาลงเล่นอีกครั้งดูนะในแต่ละเกมผมจะไม่บอกคุณ จุดนี้ครับทำให้คุณอาร์ตเดโรเช่ผู้สื่อข่าวสายวิเคราะห์ของอาร์เซนอลประจำ The Athletic เนี่ยเขาหยิบยกการเล่นของดาบิดรายาขึ้นมาพูดคุยครับ แน่นอนจุดที่เราเห็นการวางบอลยาวของรายาชัดเจนยกอย่างเช่นเกมนิวคาสเซิลไม่ถึงสองนาทีเขาวางยาวไปให้คายฮาแวร์ตจนทำให้อาร์เซนอลเรียก corner ได้เร็วใช่ไหมครับ เห็นภาพนั้นหรือการที่เขาดึงจังหวะเพื่อ เพื่อทำให้ เพื่อดึงตัวผู้เล่นของคู่แข่งขึ้นมาแล้วก็จ่ายตัดลายทำให้อาร์เซนอลได้เปรียบในการพลิกเกมขึ้นไปเล่นในภาพนั้นแต่อีกหนึ่งอย่างที่ถูกพูดถึงก็คือเรื่องของการ ครองเกมครับ การใช้เท้าของเขาด้วยแหละว่ามันช่วยยังไงเมื่อคุณครองเกมได้มากครองเกมได้ชัวร์ทำให้การบิวอัพเป็นไปได้อย่างต่อเนื่องแน่นอนมันจะตัดจังหวะเกมรุกของคู่แข่งครับ นึกออกไหมฮะเออผู้รักษาประตูของเรามันอาจจะไม่ได้มองเรื่องการเซฟอย่างเดียวละณเวลานี้ ยกตัวอย่างเช่นภาพนี้ครับ อาร์เซนอล phase เนี้ยภาพนี้ที่เราจะให้ดูเนี่ยอาร์เซนอลสามารถครองเกมได้ หนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาที แล้วทำให้สามารถครองเกมได้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นเกมซึ่งเริ่มต้นเกมเนี่ยมันเห็นได้ทันทีว่า ตั้งแต่การเขี่ยบอลเนี่ยเรโดทรอสซาให้บอลมาที่ดาบิดรายาก่อนเลย หลังจากนั้นเนี่ยรายาใช้เวลาในการครองบอลครับ ใช้เวลาในการครองบอลร่วมกับ วิลเลียมซาลิบาแล้วก็กราเบรียลมากันเยสเพื่อที่จะทำให้ เจ้าจารอดโบเว่นที่เล่นเป็นกองหน้าเนี่ยต้องเคลื่อนที่ไปมาครับ เคลื่อนที่ไปมา หลังจากนั้นสิ่งที่ราย่าทำคือพยายามหาจังหวะจนเปิดพื้นที่ให้กับเดแคนไรส์ได้ขึ้นเกมได้ เคลื่อนบอลกับคู่เซนเตอร์เพื่อจะดึง เวสต์แฮมขึ้นมาครับ ตอนแรกเจวอร์ดพราวส์โบเว่นพยายามจะบีบ เดแคนไรส์ใช่ไหมครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอเคลื่อนที่บอลไปมาปรากฏว่าเราเห็นจังหวะที่ เดแคนไรส์จังหวะที่โดนบีบใน รุมล้อมสี่คนเลย ซึ่งสิ่งที่ดาวิดราย่าทำหลายคนจำได้แน่ๆผมว่าเริ่มต้นน่าจะจากเกมเจอ บอร์นมัธในช่วงต้นฤดูกาลนะ ราย่าดึงจังหวะกับบอลไว้ครับ เอาสตั๊ดกดลูกบอลไว้แล้วรอจังหวะที่มันเหมาะสมก่อนที่จะออกบอลครับ แล้วมันรอจนไรซ์เคลื่อนที่ไปในพื้นที่ว่างที่มันมากพอเขาดึงโบเว่นไปครับ พอเขา ใช้สตั๊ดกดบอลไว้โบเว่นพยายามมาแล้วมันเปิดพื้นที่กับเดแคนไรซ์พลิกบอลแล้วก็ให้ไปกับยาคุบคีวีออได้ นั่นคือการครองบอลที่ต่อเนื่องของอาร์เซนอลซึ่งมันช่วยป้องกันยังไงไม่ได้มีจังหวะเซฟนี่ใช่ไหมฮะไม่ได้มีจังหวะออกมาตัดบอลอะไรแต่การที่ทำให้อาร์เซนอลได้ครองบอลแบบนี้เนี่ย มันชัดเจนว่า มันเปิดโอกาสให้กับเวสต์แฮมน้อยลงครับ ถูกไหมฮะแล้วทำให้อาร์เซนอลได้เล่นบอลไปในทิศทางที่ตัวเองต้องการ ครองเกมได้ต่อเนื่องดึงผู้เล่นของเวสต์แฮมขึ้นมาได้ไรซ์สามารถมีพื้นที่ในการเล่นได้ นะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นชัดเจนก็คือราย่าจะมีส่วนในเรื่องของการบิวอัพมากยิ่งขึ้น ภาพนั้นนะครับ อีกหนึ่งจังหวะที่เราเห็นได้ก็คือในเกมเจอกับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดว่าการครองบอลบางครั้งมากขึ้นในจังหวะบิวอัพเนี่ยมันช่วยเปิดพื้นที่ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ครับ เกมที่เจอกับนิวคาสเซิลจะเห็นได้ว่าการครองบอลของดาวิดราย่าที่สามารถขึ้นมาเชื่อมเหมือนเป็นผู้เล่นอัลฟิกหนึ่งคนเนี่ยมันเปิดพื้นที่กับผู้เล่นทั้งอย่างวิลเลียมซาลิบาเบนไวท์และโอเดการ์ดเดี๋ยวเราค่อยๆยกระดับมากขึ้นไปเรื่อยๆเดียเลติกเขาใช้คำว่า ดาวิดราย่าเหมือนเป็น extra man คนผู้เล่นคนพิเศษที่ไปช่วยในเรื่องของการบิวอัพทำให้มีการครองบอลที่นิ่งขึ้นมีความอดทนมากขึ้นแล้วก็สร้างพื้นที่พิเศษให้กับเพื่อนร่วมทีม ยังไงครับดูฮะ จังหวะแรกเป็นการขึ้นเกมกันของดาวิดราย่ายืนเหมือนเป็นคู่เซนเตอร์เลยเห็นไหมฮะกับวิลเลียมซาลิบา อีซักไล่มาแล้วจังหวะนี้เคลื่อนบอลต่อครับ เคลื่อนบอลต่อไป โดยที่มีดาวิดราย่าลงมา รับบอลจากเบนไวท์ใช่ไหม ซึ่งปรากฏว่าทำให้มันเปิดพื้นที่แรกก็คือเปิดพื้นที่กับวิลเลียมซาลิบาได้ ถูกไหมฮะเพราะว่ามันทำให้ไอซักที่ขึ้นมา press คนเดียวเนี่ยต้องตามราย่าไปเหมือนจังหวะดึงโบเว่นไปเลยแล้วให้เดแคนไรส์ใช่ไหมครับ พอราย่าให้ต่อไปที่จอร์จินโญ่ปั๊บ ซาลิบาว่างเลยครับในจังหวะบิวอัพเห็นไหมฮะเพราะอีซักต้องไล่อยู่คนเดียว ซึ่งนั่นทำให้นิวคาสเซิลต้องขยับตามขึ้นมาในอีกห้าวินาทีต่อมาครับเมื่ออาร์เซนอลพยายามบิวอัพเกมอยู่ ดูฮะ แล้วมันทำให้ดึงผู้เล่นของนิวคาสเซิลขึ้นมาเนี่ยได้มิดฟิลด์มาอีกสองคนครับบูโน่ กิมาไรส์ ลุสไมลี่แอนโทนีกอร์ดอนที่ขยับตามมา แล้วจังหวะนี้มันก็เลยเปิดพื้นที่ให้มาตินโอเดการ์ดมีพื้นที่ว่างครับ เพราะว่าดึงมิดฟิลด์ก็มีสามคนเราดึงขึ้นมาแล้วสองครับ เปิดพื้นที่ว่างให้พลิกบอลแล้วขึ้นเกมต่อได้แล้วมันยังเปิดพื้นที่ต่อเนื่องที่ทำให้เบนไวท์เข้าไปในพื้นที่ half space ในจังหวะนี้ด้วย ก่อนที่การ control อย่างต่อเนื่องของโอเดการ์ดไปที่จอร์จินโญ่เนี่ยจะทำให้เบนไวท์เข้าพื้นที่ half space ได้จากบอลชิ่งจากจอร์จินโญ่ไปที่ฮาแวร์ตซ์แล้วก็จบที่เบนไวท์แต่เบนไวท์ไม่ได้เลือกยิงเลือกส่งก็เลยไม่ได้เป็นจังหวะจบสกอร์ มันก็เลยเห็นภาพที่ว่าโอเคละการมีคนที่ช่วย เล่นกับบอลได้เหมือนเป็นผู้เล่น outfield หนึ่งคนเนี่ยมันช่วยดึงตัวประกบขึ้นได้เปิดพื้นที่กับผู้เล่นคนอื่นๆได้ซาลิบาสามารถขยับขึ้นไปสูงขึ้นได้เหมือนจังหวะเมื่อสักครู่แล้วดึงผู้เล่นของ นิวคาสเซิลขึ้นมาได้จากการที่อาร์เซนอลใช้ความอดทนในการครองบอลและมีความชัวร์เมื่อคุณมั่นใจกับผู้รักษาประตูที่ช่วยในการบิวอัพเกมได้นะครับ อีกหนึ่งจุดที่ได้รับคำชม ของดาวิดราย่าก็คือเรื่องของการออกบอลครับ ดิลติกยกมาว่าหนึ่งในสถิติเรื่องของเกมรับที่ราย่าอาจจะมีจุดที่มันดูดีนะ ดูดีกว่าอารอนแรมเซลเนี่ยก็คือเรื่องของการออกมาตัดลูกครอสครับหยุดลูกครอสได้ออกมาตัดบอลได้ ซีซั่นนี้จริงๆอาร์เซนอล เจอลูกครอสมาเยอะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองครั้งซึ่งเป็นการเจอลูกครอสน้อยที่สุดในอาชีพของดาวิดราย่านะ แต่เปอร์เซ็นต์การออกมาตัดลูกครอสของเขาเนี่ยดีขึ้นครับ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าซีซั่นที่แล้วที่อยู่เบรนท์ฟอร์ด เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเขาออกมาตัดบอลได้ แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับ อารอนแรมเซลฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกมาหยุดลูกครอสออกมาตัดได้เนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ฤดูกาลก่อนนั้น หกจุดสามเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นจุดที่ดาวิดราย่าโดดเด่น แล้วถ้าเทียบในพรีเมียร์ลีกนี่เป็นคนที่ออกมาตัดลูกครอสหยุดลูกครอสได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับ สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เหนือกว่าโชเซ่ซาผู้รักษาตัววูฟแฮมตัน ที่ทำไว้ที่ สิบจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่แค่ตัดเขาเปิดเกมต่อได้ด้วยอ่ะเดี๋ยวติดยกมาว่าคุณจำได้ไหมครับจังหวะในเกมเจอคริสตัลพาเลส ที่ดาวิดราย่าตัดลูกครอสได้ในจังหวะลูกตั้งเตะแล้วทำไงต่อครับ ออกบอลเร็วครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาเลยนะไม่ใช่แค่ลูกเท้า แต่ลูกลูกมือออกบอลได้ดีแล้วมันทำให้เชซุส นี่ครับมีพื้นที่ว่างในการเล่นเกมสวนกลับแล้วสุดท้ายมันจบลงด้วยสกอร์ของเลอันโดทอสซา นี่อะไรครับตัดลูกครอสได้นี่เป็นหนึ่งในในจุดแข็งของเขา แล้วทำให้ความอันตรายจากลูกครอสมันน้อยลงเขาตัดได้ถึง สิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ครั้งที่เจอ แล้วก็เปิดเกมได้เร็วครับ <laughs> ถูกไหมฮะเออและในเกมเจอพาเลสเราก็ได้ประตูนี้จากเลทอสซาซึ่งเรียกความมั่นใจจากทอสซากลับมาได้ด้วย นั่นคือภาพที่เห็นเออซึ่ง เดี๋ยวติก็บอกโอ้มือที่ใหญ่ของราย่าเนี่ยมันก็ช่วยด้วยในการอ่านจังหวะตัดแล้วก็นี่เป็นหนึ่งในจุดเด่นของราย่ามาแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่สิ่งที่มันเสริมมาคือราย่าเขามีลูกออกบอลที่ช่วยอาร์เซนอลได้ประตูด้วยนะครับ ต่อเนื่องมาสิ่งที่มันเห็นก็คือเรื่องลูกเซฟเนี่ยเป็นจุดที่มันโดนตั้งคำถามตลอด การยืนตำแหน่ง ของราย่าแม้กระทั่งเกมเจอปอร์โต้เนี่ยจังหวะที่โดนกาเลโนยิงก็ขยับออกมาเร็วเกินไปหรือเปล่า เออเกมเจอ เชลซีที่มีคาร์โลมูตริกเหมือนเปิดเข้ามาแล้วเป็นประตูนี่ก็เป็นเพราะเขาขยับออกไปที่เสาแรกแล้วมันโดนใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็มีข้อดีในการอ่านจังหวะการตัดบอลอาจจะไม่จังหวะการเซฟที่มันเวอร์วังอลังการแต่ว่าเป็นการอ่านจังหวะบอล เวลาที่เจอบอลที่อันตราย จากด้านข้างเขามักจะออกมาปิดที่เสาแรกได้อยู่เสมอ ยกตัวอย่างเช่นจังหวะนี้ครับ จารอดโบเว่นแทงให้โมเบตคูดุสเข้าเขตโทษได้แล้วครับ ซึ่งราย่าออกมาปิดมุมของคูดุสได้ดีพอที่จะทำให้จังหวะนี้ไม่เป็นประตู เมื่อมันหลุดมาแล้วนี่คือจุดเด่นของราย่าคือออกมาปิดเสาแรกได้ดีเดี๋ยวยกภาพมาแบบนั้นเช่นเดียวกับจังหวะในเกมเจอกับเบอร์ลี่ วิลสันโอโดเบิร์ตครับ ได้จังหวะหลุดเข้ามาในพื้นที่ฝั่งซ้ายแล้วราย่าก็ปิดพื้นที่ทางฝั่งซ้ายได้ดีเช่นเดียวกัน จังหวะนี้เนี่ยมุมเปิดมากกว่าด้วย นี่เป็นจุดที่ ถ้าเรายกขึ้นมาให้เห็นในจังหวะของการเล่น เกมรับแบบผู้รักษาประตูลูกตัดบอลเขาเก่ง การอ่านจังหวะที่เสาแรกเขาทำได้ดีแต่ได้แต่ก็บอกนะการอ่านจังหวะนี้มันก็เป็นดาบสองคมเหมือนกันถ้าเจอลูกที่มันเหนือความคาดหมายมูตริกเนี่ยก็เคยโดนมาเหมือนกันแต่ราย่ามักจะเป็นคนที่อ่านจังหวะก่อน เพื่อจะออกมาตัด นั่นเป็นภาพที่เราเห็น <laughs> จุดไหนที่น่าสนใจอีกสำหรับดาวิดราย่าอะไรผมขยับต่อ การมีราย่าอยู่ซึ่งเป็นผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าได้ดีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันตอบโจทย์ก็คือแน่นอนครับเราขยับลายเกมรับได้สูงขึ้นครับ จริงๆเราขยับลายเกมรับได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะตั้งแต่แรมเซลเข้ามา สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยังเป็นแบเลโนอยู่ สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เนี่ยลายเกมรับอาร์เซนอลขยับเป็น ยี่สิบห้า เมตรละจาก ยี่สิบสอง เมตรแรมเซลเข้ามา ฤดูกาลที่แล้วขยับเป็น ยี่สิบแปด เมตรแรมเซลก็ทำได้ดีขึ้นนะ สาม เมตร แต่ปีนี้รายะขยับได้สูงขึ้นไปเป็น สามสิบ เป็น สามสิบ เมตรลายมันสูงขึ้นเพราะฉะนั้นมันจะบีบพื้นที่ได้มากขึ้น กดได้มากขึ้นในแบบที่อาร์เซนอลต้องการแต่จุดนี้เดลติกก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าดูสถิติตัวเลขอื่นๆเนี่ย มันไม่ได้ห่างกันเยอะนะ มันไม่ห่างกันเยอะแต่สิ่งที่รายาทำได้ดีกว่าเนี่ยคือเรื่องของการออกบอล ที่เขาเหมือนเป็นผู้เล่น เอาฟิลด์หนึ่งคนเลย ถ้าเทียบจากการขยับออกมาจังหวะการมีส่วนร่วมในการ เล่นจังหวะเกมรับนอกเขตโทษเนี่ย หนึ่งจุดเจ็ดหก ครั้งเท่ากันไม่ได้ออกมาตัดจังหวะนอกนอกเขตโทษเยอะแต่ว่าการเล่นของราย่าเนี่ยเป็นเน้นไปที่เรื่องการขึ้นเกมมากกว่า นั่นเป็นภาพที่เห็นนะครับ ซึ่ง จุดนี้เนี่ยเดลติกเขาก็สรุปว่าราย่าไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่ perfect นะ แต่ว่าพอผ่าน หก เดือนแรกมาแล้วเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นว่าณตอนนี้เนี่ยราย่ามีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็อิทธิพลของราย่าเนี่ยมันมีต่อการเล่นของอาร์เซนอล มากพอสมควรจนถึงปัจจุบัน หลังจากนี้มันก็จะมีตัวชี้วัดในเชิงลึกมากขึ้นเพื่อช่วยอาร์เตต้าตัดสินใจกับการใช้งานราย่าหรือการกลับมาของแรมเซลอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าสิ่งที่มิเกลต้าพูดถึงว่าการป้องกันที่หลายหลายคนอาจจะมองไม่เห็นเนี่ย เดี๋ยวติพยายามชี้วัดมันคือเรื่องนี้หนึ่งคือคุณทำให้อาร์เซนอลครองบอลได้เนียบขึ้นเนียนขึ้นบิวอัพได้ต่อเนื่องนานยิ่งขึ้น แล้วมันทำให้เปิดโอกาสให้คู่แข่งแทบจะทำอะไร เราได้น้อย มีโอกาสได้ครองบอลได้น้อย มันก็มีโอกาสทำประตูได้น้อยใช่ไหมครับ การอ่านจังหวะการตัดบอล cross เขายืนหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วเขามีจังหวะออกบอลเร็วที่มันดี และอย่างที่สามก็คือการอ่านจังหวะออกมาดักบอลที่เสาแรกที่น่าสนใจ นี่คือจุดเด่นที่เดลติกหยิบยกขึ้นมาว่านั่นคือสิ่งที่ดาวิดรายาทำได้ดี จนทำให้เขาได้เป็นมือหนึ่ง สำหรับผมนะ แม้ผมจะเป็นแฟนคลับของอารอนแรมสเดลเนี่ย แต่เราก็ต้องเปิดรับในการดูดาวิดรายาว่าเขามีดีตรงไหนอ่ะทำไมเราถึงเลือก เพราะว่ามันไม่เลือกจากอารมณ์ความรู้สึกอยู่แล้ว มันเลือกจากเหตุผลอยู่แล้วถูกไหมฮะ แล้วเราก็ได้เห็นจริงๆ ผมว่าจุดที่มันชัดที่สุดเนี่ยคือการเล่นเรื่องของการบิวอัพเขาเหมือนเป็นผู้เล่นอัลฟิกหนึ่งคนเลย พอเขามั่นใจเนี่ย จังหวะการขึ้นเกมของเขามันชัดเจนมากๆ แล้วบางทีด้วยการที่เขาทำให้เรา control ได้ต่อเนื่องแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้ clean sheet เรามีมากขึ้น มันเปิดโอกาสให้คู่แข่งมันทำอะไรได้ยากขึ้น แล้วเรื่องของการดักจังหวะ cross ball พอเราเห็นจังหวะนี้มันก็เห็นชัดจริงๆว่าเออเขาโดดเด่นในเรื่องนี้ แล้วมันก็มีส่วนบางอย่างที่เขาดีขึ้นกว่าแรมสเดลโอเคละในเรื่อง shot stopper จังหวะเซฟมันอาจจะยังไม่ได้เห็นช็อตเซฟเด็ดๆ อย่างที่แรมสเดลเคยทำแต่เมื่อดูภาพรวมตอนนี้มันก็ยังมีความเข้าใจอยู่ครับว่าทำไมรายาถึงได้มีโอกาสเป็นมือหนึ่ง แล้วหวังว่าคลิปนี้จะได้เห็นจุดเด่นของเขามากขึ้นแล้วกัน มันจะได้เห็นหลังจากนี้ว่าโอ้อีก สิบสอง เกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีกกับเกมแชมเปี้ยนส์ลีกอีกเนี่ย เวลาเราสังเกตการเล่นของราย่าเราจะมองภาพไหน เหมือนกับที่ฮาร์เวสเราก็ต้องมองมุมต่างจากการเล่นของกรานิตชาก้าเราก็ต้องมองการเล่นฮาร์เวสในแบบของฮาร์เวสไม่ใช่ฮาร์เวสที่มาสวมรอยของกรานิตชาก้าและก็เข้าใจว่านี่คือผู้รักษาประตูสมัยใหม่ในแบบที่อาร์เซนอลอยากจะเติมเข้ามา โอกาสของแรมเซลผมว่าเดี๋ยวต้องมีคนถามว่ามันยังมีไหมก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้า วันที่ เก้า มีนาคมจะเจอเบรนท์ฟอร์ด ราย่าติดสัญญายืมตัวแรมเซลได้เล่นครับ <laughs> อย่างน้อยก็เป็นโอกาสหนึ่งอะถ้าคุณฉายแววอะไรบางอย่างให้มิเกลเตต้าเห็น มันก็มีโอกาสที่คุณจะกลับมาได้ และนี่คือจุดที่ผมว่าในทางกลับกันนะ ถ้าแรมเซลกลับมาได้นี่เป็นจุดที่เขาต้องเติมให้ได้ ถ้าเขาเติมเรื่องแบบนี้ที่เราคุยกันไปเนี่ย โอ้โหเขามีโอกาสเบียดได้แน่ๆแต่ณปัจจุบันราย่าไม่ใช่คนที่ไม่มีประโยชน์ครับเขามีประโยชน์กับทีมเรามันก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาเป็นมือหนึ่งนะครับวันนี้หวังว่าจะทำให้เข้าใจการเล่นของคาฮาแวร์ตซ์แล้วก็ดาบิดราย่ามากขึ้นเหมือนกันเรื่องเรื่องราย่าเนี่ยผมไม่ค่อยได้จับมาคุยกันเลยวันนี้ได้มีโอกาสจับมาคุยกันเพราะว่าได้สังเกตมาแล้วก็มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจบวกพอดีส่วนเรื่องฮาแวร์ตซ์เราเห็นพอสมควรแล้วเรามาย้ำเตือนอีกรอบนะครับถ้าชื่นชอบฝากคอมเมนต์พูดคุยกันมามากๆอย่างสุภาพนะแสดงความเห็นมุมมองกันได้เต็มที่เลยแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่อง YouTube Got Gooner พื้นที่ของคนรักอาร์เซนอลด้วยนะครับเช่นเดียวเพจ Facebook ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้รวบทีเดียวสองบทวิเคราะห์เลยหวังว่าจะชอบกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะแล้วก็ฝากกด sub กดติดตามและสอนทางด้วยขอบคุณมากๆครับเดินหน้าไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมีคลิป preview มาฝากกันนะครับฝากไว้ด้วยช่วงนี้มีคลิปมาดูอย่างต่อเนื่องกดติดตามกดติดกระดิ่งไว้นะครับช่วยกันด้วยคนละไม้คนละมือแล้วเดี๋ยวหลังเกมวันจันทร์ก็คุยกันเหมือนเดิมเดินหน้าไปด้วยกันลุยไปด้วยกันครับทุกคนอาร์เซนอลจงเจริญสวัสดีครับ